เปิดประวัติไฮโซณัย ประณัย หนุ่มตี๋ทายาทนักธุรกิจที่มีข่าวซุ่มคบแต้วณฐพร มาเปิดประวัติของไฮโซณัย ประณัย พรประภาครับน้องชายของไฮโซพก ทายาทนักธุรกิจคนดังพันล้านแฟนเก่าของสาววุ้นเส้นวิริฒิพาที่มีข่าวซุ่มคบกับนางเอกแต้วณฐพร เรียกว่าเป็นข่าวที่หลายคนจับตาจ้องกันอย่างมากครับสำหรับข่าวเมาส์เรื่องของไฮโซตามจีบนางเอกสาวอย่างแต้วณฐพรหลังโสด ซึ่งมีชื่อของไฮโซหนุ่มชื่อดังถูกโยงมาหลายคนตามข่าวลือ กระทั่งล่าสุดนะครับก็มีข่าวลือสนั่นจากวงในมาบอกว่า คนที่ดูท่าทางจะมาวินกำลังซุ่มคบกับนางเอกสาวแต้วอยู่นั้นก็คือไฮโซณัย ประณัยแฟนเก่าของสาววุ้นเส้นวิริฒิพานั่นเอง งานนี้ครับชื่อของไฮโซณัย ประณัยจึงกลายเป็นชื่อที่ได้รับความสนใจอย่างมาก หลายคนนั้นครับอยากรู้จักประวัติของไฮโซหนุ่มตี๋ทายาทนักธุรกิจพันล้านคนนี้ครับว่าเขาเป็นใครกันแน่ สำหรับไฮโซณัย ประณัย พรประภานั้นครับเป็นบุตรของนายพรพินิจพรประภา มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมดสี่คน ได้แก่ไฮโซพกประธานวงศ์เอ็มประธานพร นายประณัยและเช้าประคุณพรประภาเป็นทายาทรุ่นที่สามของสยามกลการอุตสาหกรรม บริษัทชั้นนำด้านอุตสาหกรรมรถยกและอะไหล่ของเมืองไทย แถมยังเป็นบริษัทผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์ยี่ห้อนิสสัน และธุรกิจโรงแรม Siam@Siam ทางนี้ครับไฮโซณัย ประณัยเป็นนักธุรกิจหนุ่มวัยสามสิบเอ็ดปีที่กำลังมาแรง ดูแลธุรกิจอยู่หลายตัวด้วยกันทั้งดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามแอสเบจำกัด ที่ให้บริการด้านการซ่อมบำรุงและปกป้องผิวสีรถ เปิดบริษัทด้านซอฟต์แวร์ ไอ ที สองบริษัท มีธุรกิจร้านอาหารไทม์ เป็นเจ้าของโรงยิมเบสแบงคอก มีธุรกิจบริษัทด้าน sport marketing กับอีเวนต์ โดยได้รับลิขสิทธิ์การจัดงานโดยตรงจากต่างประเทศ อย่างงาน The Run Music รวมทั้งยังเป็นตัวแทนของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการในประเทศไทยอีกด้วย เรียกว่าไม่เพียงแต่เป็นทายาทตระกูลดังเท่านั้นแต่ไฮโซณัย ประณัยนะครับยังเป็นผู้บริหารมือดีทำธุรกิจส่วนตัวอีกเพียบโปรไฟล์ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ส่วนเรื่องของหัวใจนั้นไฮโซณัยเคยคบหาดูใจกันกับวุ้นเส้นวิริฒิพา มีข่าวด้วยกันช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อนจะเริ่มเปิดตัวชัดเจนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเลิกรากันไปในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กระทั่งมามีข่าวกับนางเอกสาวอย่างแต้วณฐพรในปัจจุบัน เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ